ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ยืนยันเข้ารับของนะครับ ไม่เข็ดพวกผมอ่ะ เอาดิ อยากจะรู้เหมือนกันเหรอวะ ใครที่วิ่งกระบะสี่ประตูช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า มีงานเยอะไหมนะครับ ซึ่งมันตรงกับประเภทรถที่ที่ผมวิ่งเหมือนกันนะครับ ผมแค่อยากจะรู้ว่า มันเป็นที่ แอป หรือมันเป็นที่ตัวกับผมเอง เดี๋ยว จัดใหม่ครับ เราใช้เวลาเดินทางนะครับ หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีระยะ ทางทั้งหมดนะครับสี่สิบสามกิโลเมตรจากจุดที่เราอยู่นะคนในราคา ที่เราจะได้รับนะเน็ตๆประมาณหกร้อยกว่าบาททุกคน สวัสดีชาวลาล่ามูฟทุกท่านครับ วันนี้เราได้มาขับลาล่ามูฟเช่นเคยนะครับยังไม่จำยังไม่เข็ดนะครับ และตอนนี้ผมก็กดงานได้แล้วทุกคนในราคาเจ็ดร้อยแปดสิบสองบาทนะครับ เห็นหรือเปล่า หักค่าคอมนะครับ จะเหลือที่หกร้อย สี่สิบสี่บาทนะครับมีบริการช่วยยกด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นงานตรงรุ่นด้วยนะครับเบื้องต้น ผมต้องโทรหา คนเรียกก่อนทุกคน ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ยืนยันเข้ารับของนะครับพี่
โอเคค่ะ
ครับกำลังเข้าไปครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ step แบบง่ายๆนะครับเนื่องจากว่า ลูกค้าเขามีบริการช่วยยกนะครับในระบบแล้วเราไม่ต้องไปสนใจแล้วว่า เราจะยกหรือไม่ยกแล้วเรารู้หน้าที่เราแค่นั้นเอง ทุกคนผมไปรับตรงเฉลิมพระเกียรตินะห่างจากที่ผมอยู่นะ สามจุดเจ็ด กิโลแปดนาทีนะครับซึ่งไปส่ง ถนน เพชรเกษมนะครับให้ดูดีๆนะทุกคนเพชรเกษมหนึ่งร้อยแปดทับห้าเขตหนองแขมนะครับ เป็นกระบะสี่ประตูมีบริการช่วยยกส่งดอกไม้นะครับเดี๋ยวเราไปรับของกัน Let's go งานตรงรุ่นอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
ไม่ใช่
รับไม่ไกลครับ สามจุดเจ็ด กิโลค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะไม่เข็ดพวกผมอ่ะเอาดิ อยากจะรู้เหมือนกันเหรอวะ ว่าใครจะไปก่อนเหรอวะ แอป ลาล่ามูฟ หรือคนขับอะไรโทมัสโทมัสอะไรนะที่
อ๋อศาลาธรรมศพ
ศาลาที่เออนั่นแหละทางนู้นอ่ะ
ศาลาทำศพเหรอ
อืมประมาณนั้นแหละ ตัวเองชอบอยากไปอ่ะ
บ้านใหม่เอาปะสามร้อยหนึ่งบาท โหแต่ไปรับบางปลา
เอา
บ้านใหม่มันก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ใช่เหรอ
มันคนละฝั่งกันนะเด็
อ๋อเหรอนนทบุรีนี่คนละโยชน์เลยเหรอ
โนนมันก็โนนมันอยู่ข้างบนข้างบนที่เราไป เป็นราคาประหยัดด้วยนะ
แล้วมันผ่านอะไรบ้างอะ
ไป
ศาลาธรรมศพ
หนองแคทางนู้นอ่ะ
หนองแคบางแค
เออเออบางแคใช่หนองแคไหวไหมเนี่ยไม่ได้ จำไม่ได้แล้วทุกคน
ไม่ได้ไปนาน
ไม่ได้วิ่งเลยเอาจริงนะคือแบบ ไม่ได้วิ่งอ่ะมันจำเขตแปลกๆแล้วอ่ะ
เออนี่บอกเพจว่าสำหรับคนใหม่นะสมมุติว่าเราจะไปงานเส้นไหนเนี่ย เราพยายามหาหัว ที่รับงานอ่ะไม่เกินหนึ่งถึงสองกิโลเมตรหรือว่าเป็นทางผ่านอย่าไป แล้วก็หาปลายทางที่มันเป็นเส้นเดียวกันอ่ะถ้าจะพ่วงงานอ่ะ
ก็บริหาร คือมัน ถ้าตามหลักอ่ะมันต้องทำแบบนั้นแหละ แต่ในการปฏิบัติจริงอ่ะ มันไม่มีงานเด้งนะเอาตรงเลย คนอื่นมันอาจจะเด้ง ผมก็ไม่รู้แต่สำหรับผมมันไม่เด้ง มันก็เลยไม่สามารถใช้รูปแบบที่ผมเคยทำแต่ก่อนอ่ะ ที่แบบว่ามีงานเด้งมาเรื่อยๆ คัดงานใช่ไหม คือตอนนี้มันเอาแค่งานหลักให้ได้วิ่งสักงานเนี่ย ก็ยากแล้ว ไม่ต้องไปนึกถึงว่าจะมีงานพ่วงไหมเลยใช่ไหม งานพ่วงนี้ตัดออกไปเลยอะ แค่งานเดียวก็ได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ใครที่วิ่งกระบะสี่ประตูช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า มีงานเยอะไหมนะครับ ซึ่งมันตรงกับประเภทรถที่ที่ผมวิ่งเหมือนกันนะครับ ผมแค่อยากจะรู้ว่า มันเป็นที่ แอป หรือมันเป็นที่ตัวกับผมเอง <laughs> ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า มันปิดการมองเห็นตามที่ผมวิเคราะห์จริงๆใช่ไหมนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดรับงานได้ปุ๊บงานก็จะชอบเด้ง แต่ตอนนี้ไม่เด้งละนะครับ แต่ถ้าเรานะครับ ปิดแอปก็คือปิดหน้าจอแอปนะ แต่ยังเปิดในระบบไว้ แต่ปิดอาจจะเข้าเล่นเฟซหรืออาจจะพัก อ่าการจับโทรศัพท์ไว้ พอเปิดขึ้นมา งาน งานมันก็จะเด้งเหมือนที่ผมทำคลิปอ่ะที่ว่างานผีไหม งานผีหรืองานจริงอ่ะเออ ซึ่งหลายๆท่านก็เข้าไปตอบนะครับว่าเออมันก็มีเหตุผลนะ ก็อาจจะเป็นงานที่ เหมือนแบบ โดนรับไปแล้วแล้วมันเด้งมาที่เราแล้วมันจะโผล่มาเพื่ออะไรอ่าพอเรากดเข้าไป คุณไม่สามารถรับงานนี้ได้กรุณารับงานถัดไปอย่างเงี้ย เหมือนพยายามทำให้เรารู้สึกว่าโอเคให้เราอยากจะวิ่งงานอย่างนี้เหรอ อืม ซึ่งถ้าทำแบบนี้จะเอาขึ้นมาทำไมงานที่ไม่สามารถกดรับได้แต่เด้งขึ้นมา ใช่ไหมทุกคนผมเข้าใจถูกไหมโอเคเดี๋ยวพาทุกท่านนะครับไปดูกันว่าสินค้าที่เราขนนะครับ จะเยอะไหมนะครับเพราะว่ามีบริการช่วยยก ผมไม่กลัวหรอกถ้าลูกค้าจ่ายให้เรา แล้วเราก็ต้องทำตาม เงื่อนไขของลูกค้าแค่นั้นเองมันไม่ได้ยากแต่ถ้า ลูกค้าไม่บวกอะไรให้แต่ให้เราทำเกินกว่าหน้าที่อันเนี้ย น่าเป็นห่วง แล้วเราตัดภาพกันกันไปตอนที่เรา กำลังขึ้นของครับ เดินทางมาถึงแล้วทุกคนแต่แบบ เป็น ถนนแบบโอ้โห รับดอกไม้ครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
พี่ผมมารับของครับ ลาล่ามูฟ
อ่าได้ค่ะพี่
อยู่ตรงหมุด
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวเดินไปค่ะพี่แป๊บนึงนะคะ
อ่า
เขาบอกเดี๋ยวเดินมา
พี่เห็นรถอ่ามันผมไม่รู้ว่าผมเข้ามาตามหมุดอ่ะ
กระบะสีดำใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าอ่าค่ะพี่จอดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ได้ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
กลัวมันไม่ใช่ทุกคน <laughs> คือแบบ
โอ
ทุกคนผมจะให้ดูนะ
้ มาถึงแมชกด
ดูดิทุกคน คือจุดรับของอ่ะมารับดอกไม้นะทุกคน ดูด้านหลัง ดูทาง มัน <laughs> ให้ผมคิดว่าไง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรับของสวัสดีครับพี่ จอดตรงไหนพี่
ได้ถอยหลังเข้ามาได้
ของเยอะไหมครับ
ของอยู่นี่ค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
อันนี้พี่ไปเก็บเงินปลายทางใช่ไหม
อันนี้จ่ายเครดิตครับ
อ๋อเข้าใจผิด
ใช่เขาจ่ายในแอปแล้ว เดี๋ยวผม จัดใหม่ครับพี่
อ๋อได้
เดี๋ยวผมจัดการเองก็ได้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็เข้าใน ห้องไหนก็ได้จริง เพราะว่า มันจะได้ไม่ปิดง่ายไง อะไรร่วง
มันติดมากับกล่อง
อืม อะไรนะ
ฉิมพลีตลิ่งชัน
อืม
นะ
ได้ดิ
ได้เหรอ
ได้
แต่เขาเอารถได้เดี๋ยวจะส่งมาดิ
อืมไม่ได้ดิ คนถ่ายยังเอาถ่ายรูปกัน นี่นะครับเราก็จะทำการถ่ายรูปนะครับโดยเจ๊แก้วปลาหมึกบดนะครับ
อุ้ย บอกว่ามีรายได้เป็นแสนจนให้เรียกเจ๊ เงินในบัญชีมีแค่หลักร้อยอะค่ะ
เลย
งานเบาๆนะ
งานนี้เป็นงานที่
ชอบมากเลยงานแบบนี้
ง่ายมากๆทุกคน เรามีงานแบบนี้สักสี่ห้างานต่อเนื่องได้ไหม
มันไม่
ราคาตรงเอ่อเขาเรียกว่างานตรงรุ่นมีบริการช่วยยก
เองได้บอกพี่เขาก็ก็ฝากกด
งานง่ายๆไม่พี่เขาน่าจะไม่ได้เป็นคนเรียกเป็นคนจ่ายเฉยคุณเมื่อกี้เขาบอกว่าเก็บเงินปลายทางนะคะว่าอ๋อเขาจ่ายบัตรเครดิตครับ
ติดตามไว้ด้วยนะ
สักครั้งเถอะเอาจริง อย่าให้ผมต้องมาบ่นลงคลิปอย่าให้ผมผมต้องมาทำกระแสลบๆจ่ายงานมาให้ผมทุกอย่างก็จะจบ ไปด้วยดี แค่นี้เอง แล้วเราก็ต้องเลี่ยงค่าทางด่วนด้วยนะทุกคนไป เราใช้เวลาเดินทางนะครับ หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีระยะ ทางทั้งหมดนะครับสี่สิบสามกิโลเมตรจากจุดที่เราอยู่นะ ทุกคนในราคา ที่เราจะได้รับนะเน็ตๆประมาณหกร้อยกว่าบาททุกคน ถือว่าคุ้มผมบอกเลยว่า ถ้างานตรงรุ่นมีบริการช่วยยก นะครับ ยังไงก็คุ้ม แต่ถ้าเราไปรับงานที่เป็นรถเก๋งนะรถเรากระบะสี่ประตู ไปรถไปรับงานรถเก๋งนะผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่คุ้ม แต่ถ้ามีบริการช่วยยกเพิ่มเติมขึ้นมาโอเค มันก็ยังช่วยเรา ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะ ถ้าเป็นอเนกประสงค์โอเคราคาอาจจะสูงมาหน่อยมีบริการช่วยยก ค่ายกหนึ่งร้อยแต่ถ้ากระบะสี่ประตูเหมือนผมร้อยห้าสิบ กินง่ายๆชิวๆนะครับ ผู้หญิงก็ยกได้ครับเมื่อกี้ได้หมดเลยมันไม่ได้แบบ เป็นของที่แบบน้ำหนักเยอะ แต่แค่ปริมาณมันเยอะเฉยๆแต่มันก็สบาย งานแบบนี้ไม่ค่อยมีเพิ่งมีนี่แหละ
งานแถวบ้านเราด้วยนะ
เออ
เพิ่งจะได้
ของานแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ จ่ายมาให้ผมเยอะๆนะครับ เผื่อใครอยากรู้ว่าเฮ้ยอยากได้งานแบบนี้ต้องทำยังไง ผมแค่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมเล่าตลอดนะ คือแบบผมก็ออกมาจากห้องนะครับ ช่วงเวลาสักเก้าโมงแหละเก้าโมงนิดๆนะครับออกมาแล้วก็มารองานอยู่อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมอลำสองนะ อืม number one นี่แหละอะไรนี่แหละอืมแถว number one อ่ะรอแถวนั้นนะครับ พอดีที่ผมมารอมันจะมีลูกค้าเจ้าหนึ่งนะที่เป็นปลาแซลมอนนะครับ เขาชอบเรียกลาล่ามูฟนะครับผมก็เลยพากันไปรอตรงนั้นเผื่อ อ่าเขาเรียกราคาดีๆเราจะได้กด แล้วก็สามารถกดรับงานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปรับงานไกลอย่างเงี้ย
ใช่
แต่มันก็กลายเป็นได้งานนี้มาแทนนะครับซึ่งผมก็โอเค happy ครับ
แล้วผมกำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้นอะ
ผมกำลังนอนผมกำลังท้อแท้ ผมกำลังจะทำคลิป ที่มันท้อแท้อีกอีกคลิปหนึ่งแล้ว เฮ้ย
ผ่านสวนหลวง ยางสี่เส้น ได้ประหยัดแรง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ไปกันเรื่อยๆครับ ช่วงระหว่างทางนี้ก็หา งานพ่วงไปถ้ามีก็รับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยงานนี้ ก็ถือว่ายัง ได้ค่าน้ำมันอ่ะเกินค่าน้ำมันที่ตั้งไว้เลยแล้วกัน ก็คือกำไรแล้วอ่ะงานเนี้ย
งานเดียวกำไรเลย
เอองานเดียวกำไรร้อยร้อยสองร้อยก็ถือว่ากำไรนะ อืมหางานกลับไปสักงานก็คือจบแล้วแค่นั้นเอง ตอนเย็นขายปลาหมึกบดรู้เรื่อง <laughs> คิดง่ายๆนะ เดี๋ยวดูก่อนเห็นปะ
ดูในกระจกหลังเราเหรอ
ไงนี่ไงมีคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้
ดูกระจกหลังนี่ไม่มีอะไรนะคะก็ได้
นี่เดินมา ไม่มีไม่มีม้ามีอะไรเขาตรวจแค่รักษาความปลอดภัยนะครับ ดูรถดู เห็นไหมบวกรถละ เจ้าสีไปใส่ เออไปไปไป โอเคทุกท่านเดี๋ยวเราทำหน้าที่ต่อๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรงคลองเตยนะครับ ตลาดคลองเตยอยู่ซ้ายมือนะครับทุกคน รถค่อนข้างติดมากตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ดูจาก จี พี เอส ตอนแรกนะครับ เหมือนแบบมันจะไม่ติดขนาดนี้นะแต่พอเข้ามานะครับ ติดมากทุกคน เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่าน่าจะไม่เกินเที่ยงประมาณเที่ยงน่าจะเสร็จ ตอนแรกนี่ดูใน จี พี เอส ประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบหก เลทมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ และตอนนี้นะครับ เราก็อยู่เส้นเพชรเกษมแล้วนะครับอยู่บางแคเด้อทุกคน ก็รถค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ ผมก็ไม่คิดว่ารถจะติดนะเนื่องจากว่ามันเป็น วันเสาร์ นะบางคนอาจจะกลับต่างจังหวัดหยุดยาวนะ เพราะว่าวันจันทร์นะครับจะเป็นวันหยุด แต่พอมานะครับก็รถติดอยู่เด้อทุกคน แล้วก็เวลาที่เราเอ่อ เดินทางมา ตอนแรกที่ดูใน จี พี เอส นะประมาณใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับแต่พอขับจริงประมาณ สองชั่วโมง ซึ่งไอ้สองชั่วโมงเนี้ยมันก็จะตรงช่วงเวลาเที่ยงนะครับ แต่จากการวิเคราะห์ดูแล้วว่า งานนี้มันเป็นงานเครดิตนะแล้วก็ ไม่ต้องเซ็นเอกสารอะไร เราก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาไม่ต้องรอลงของ อาจจะไปถึงแล้วก็ยกของลงแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็จบงานเลย แต่ถ้าเป็นเงินสดหรือต้อง มีการเซ็นเอกสารอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งนะ อาจจะอาจจะต้องรอนะครับบางทีบริษัท เขาจะติดเที่ยงกินข้าวอย่างนี้ซึ่งจากการวิเคราะห์ดูแล้ว เราไม่น่าจะติดเรื่องเวลา เหลืออีกประมาณ สิบกิโลเราก็จะถึงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะเป็นอย่างที่เราวิเคราะห์ไหมถ้าเป็นอย่างที่เราวิเคราะห์งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับพี่พอดีผมโทรจากลาล่ามูฟครับมาส่งของครับพี่ถึงแล้วครับ
มาส่งของ เอ่อ พี่เข้าไปในท้ายซอยใช่ไหมที่ออกมาพี่เห็นผมโบกมือไหมที่กระบะสีดำใช่ไหม
ใช่พี่ อ๋อโอเคผมเห็นพี่ละได้ครับครับครับ โอเค ขับรถตรงไหนได้บ้าง
ข้างหน้า เนี่ยเป็นซอยเห็นปะ
อืม เข้าได้หรือเปล่าเขาปิดไว้
นี่ก็หมายถึงถอยเข้านี่
อ๋อ โอเค โอเคครับ
ถึงสามจอนี่คือต้อง ชี้ให้พิกัดตรงนี้นะเขาจะไม่แบบคิด
อืม ตามนั้นแหละตามที่เรียงว่าถูกต้องที่สุดละเขาเป็นคนงั้นแหละ เขาเป็นคนที่แบบสื่อสารยากเขาเป็นคนที่เข้าใจยากเขาเป็นคนที่ไม่เก่งเขาเป็นคนที่คือ
<laughs> ด่าตัวเองเจ็บน้อย
อืม เรื่อง โอเคทุกคนสุดท้ายลูกค้าก็โทรกลับมา
ฝากลูกค้าให้ห้าดาวด้วยนะ
ลูกค้าเป็นคนเรียกหรือเปล่า
ใช่ใช่ถามดิค้างคุณเล่นปะครับ
โอเค
ขอประเมินห้าดาวผมได้ไหมครับ มันติดเหลืองเลยครับไม่เขียวสักทีเลยครับ
เรากลับมา ติดเลี้ยงติดเลี้ยง
วิ่งมาตั้งนานไม่เขียวเลยครับ
ถึงแล้วทุกคน เอาวางไว้ไหนครับ ตัดตามรูนี้ก็ได้นะ ร้อย กี่อันนะ เจ็ดอัน เรียบร้อยครับพี่ฝากประเมินคะแนนห้าดาวด้วยนะครับพี่ ใช่พี่เอาเลยละ ครับ ครับเจ็ดอันนะครับ ใช่ครับมีแค่นี้ครับ ฝากประเมินคะแนนด้วยนะครับ พี่เป็นคนเรียกไหม อ๋อพี่ ขอบคุณครับ งานนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่านง่ายมาก
งานง่ายมากง่ายง่ายโคตรง่ายอะเอาจริงอะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ ใช้เวลาเดินทางนะทุกคนสองชั่วโมงนะครับ ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันไม่ได้เหนื่อยอะไรแล้วก็ส่งง่ายนะครับรับง่ายส่งง่ายนะครับ ลูกค้าไม่โทรตามด้วยนะทุกคน
มีแต่โทรหาลูกค้า
<laughs> โทรหา โทรหาก็ไม่รับสายนะครับ
ไม่รับ
ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะจบง่ายๆแล้วกัน ของานแบบนี้บ่อยๆแล้วกัน บ๊ายบายครับ